Map นี้มีชื่อว่า zoo หรือ oof วิธีการเล่นของ map นี้อ่าเห็นเวลาข้างบนไหมเวลาหมดแล้วก็ลงไปเล่น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างมันจะ random สัตว์ให้เรานะครับ เป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ อันนี้ตัวปานกลาง มีตัว <laughs> ตัวนิดเดียวเองอ่ะไม่ว่าเราจะได้สัตว์ไหน เราจะต้องแอบนักล่า เดี๋ยวเราไปดูนักล่าสิล่าคอยยิงเห็นไหมนี่นี่เราก็คอยแอบ ถ้านักล่ากำจัดสัตว์หมดนักล่าก็ชนะ แต่ถ้ากำจัดไม่หมดฝ่ายสัตว์ก็เป็นฝ่ายชนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกับเพื่อนกันดีกว่า Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า นี้ พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธสามารถมาขอถ่ายรูปแล้วก็มาขอลายเซ็นกันได้นะ แบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่ต้อนรับจัดเต็มที่บูธนับสิบกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษ Ragnarok Genesis จาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่นี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันได้ที่บูธ Richmanshop นะครับ
ไม่ได้มันได้แค่ในตี้เดียวกันถึงจะเหมือนกัน
ขอแบบ โอ้โห กูได้ตัวใหญ่ทุกตัว
พี่โมหนูเป็นกระต่าย
ผมเป็นจระเข้
อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน
กูได้แต่ตัวใหญ่ๆสู้ยังไงอ่ะ
โอ้ยมันไล่ยิงมันไล่ยิงหมดเลยมันไล่ยิงหมดเลยมันไล่ยิงหมดเลย
โอ้โห กูว่ากูได้ตัวเล็กแล้ว <laughs> มึง มึงว่ามีใครใหญ่กว่าไอ้นี่อีกไหม
เฮ้ยโอ้โหไอ้ช้างไอ้เหี้ยไปไกลกูดิ
<laughs> มันมองไม่เห็นกูมันมองไม่เห็นกูจัด
โมอยู่ไหน โมอยู่ไหน
มึงเห็นกูยังมอส
ไหนมึงตัวอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย
เงยหน้ามองขึ้นบนฟ้าสิ
บนฟ้าเหรอ
โจตี
กรุกรู
อ๋อกูเห็นแล้วนู่นประเทศเหรอ
กรุกรู อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยไต่ด้วยช่วยไต่ด้วย
เอ้ยไอ้โอ้
เดี๋ยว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 
ช่วยไต่ด้วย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 ไต่
อุ้ย ไอ้ช้างมันรอดนานกว่ากระต่ายอ่ะใครเป็นจระเข้มึงพิจารณานะ
ดูดูดูยีราฟพี่
เฮ้ยไอ้ช้าง เฮ้ยช้างยังรอดอยู่อีกอ่ะถามจริง ถามจริง เอ็ม วี พี
แล้วพี่ขึ้นมาข้างบนนี้ได้ไงเนี่ย
มันไปไล่ มันไปไล่ยิงเป็ดยิงไก่แต่ช้างมาดูดิโอ้โห
โอ้ยขำน้ำตาไหล
มันบอกว่า
เฮ้ย
หายไปไหนหมดกันวะมันเอาดูดูดู หายไปไหนหมดวะ กูเจอสิงโตสิงโตสิงโตห้าตัวกินคน เรียบร้อยสิงโตไปแล้ว แต่ช้างยังอยู่เฮ้ยมันมองไม่เห็นช้างจริงเหรอวะ
มันมองไม่เห็นยีราฟจริงเหรอวะยีราฟตัวเบลอเลยเนี่ย
ชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันยิงไม่ตายมันพยายามยิงช้าง
มาดูช้างดิดู
กรูกรู
มันพยายามยิงช้างอยู่
เฮ้ย
โอ้โหย
อย่าขยับอย่าขยับ เฮ้ย
อย่าขยับ
มันหันหน้ามาทางกูชัดเลยชัดเลยตุกคิง โอ้โหตัดเลยชีวิต
ชีวิต
อันนี้
แบบเร็ว
ไม่
อันนี้แต่
แบบเร็วอันไหนอันไหน
เท่าไหร่
อันนี้เอา
เอาไหน
ช้างมึงยังเอาไม่ตายกูรั่วเลยช้างมันยังเอาไม่ตาย ว้าย
เฮ้ยมีสิงโต
อุ้ยกูชนะแล้วตานี้
ผมได้เป็นห่านผมได้เป็นห่าน
เอ้ยยีราฟไปไกลกูมันแอบมันวิ่งเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย ช่วยด้วยได้ไหมอ่ะช่วยกูก่อนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยกูติดเฮ้ยเฮ้ยกูได้ตัวเล็กแต่กูไปเจอวิกูคานได้ กูคานได้ ว้าว
เฮ้ยใครเมียแคทเนี่ยไอพี่เหรอ
เมียวแคทเมียวแคทว้าวถ้าเราหมอบเราจะเฮ้ย
อยู่กูอยู่ก็ มันอยู่กับพี่สิงโตมาไอ้นอน
มันไม่มีใครเห็นกูหรอก ว้า
เอาพี่บอล
อุ้ย
ว
ทำไมได้ตัวเดียวกับหนูอ่ะ
ยีราฟโอ้ยยีราฟพามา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 
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ถ้าเราจุดแข็ง
เฮ้ยไอ้ยียับมึงไปตรงอื่นสิเดี๋ยวกูก็ตายกันหมดน่ะ
ไม่ไม่มองไม่เห็นหนูจริงโดนจุกโดนกูจุก กูจุกจุกกูไปเลย
มันยิงยาสลบใส่กู กูไปแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยพี่มอส
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูก่อนเลยเหรอ
เอามายิงกูช่วยด้วย
โอ้โหใครใครใครเป็นแรดอะตัวนิดเดียวเองอะ
โอ้แล้ว
โอ้ กูเนี่ยแหละ
ค่อยๆค่อยๆเบาๆโอ้โหดูตาน้องเองน่าสงสารมากอยากเอาชีวิตรอดโอ้โหดูตัวกูอยากเอาชีวิตรอดมากอะน่าสงสารมากอะ
โอ้ยหนูตายพี่มอส
โอ้โหพี่ก็แล่นเหมือนกันเอาเนี่ยกูเนียนเป็นแมปแล้วอะ
นี่นี่ โอ้ย
ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่มันละกันกูเป็นแมปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยีราฟโอ้โหมันโดนยิงเยอะไปเปล่าเลยวิ่งมาทางนี้ <laughs> โอ้ยมึงแอบโอ้ยีราฟตากูมึงออกไปทางอื่นเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ซวยกันหมด โอเคมึงมาดิมาดิมึง มันไม่มีทางเห็นผมไม่มีทางไม่มีทาง
พี่เป็นยีราฟเอ้ยพี่เป็นม้าลายเหรอ
เป็นม้าลาย
เอาเลยมึงฆ่ากูเลยเวน
แต่มาเป็นอะไร
เป็นแรดเนี่ยโดนมันทิ้งอยู่เนี่ย
ไหวไหวมอสไหวมอสไหวมอสไหว
คือมันไม่ยิงพี่มันไม่ยิง
โอ้กูโจกูโจเอาเอามันหลงมันหลงแรดแรดเยอะแรดเยอะมันหลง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 กูสิงฉันนี่กูสิงหิน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไปตามมา
อุ้ยจะรวด
ฮะ ฮะมันจะจรวดใจกู มันโปเป้า
แล้วตอนที่มันยิงไอ้นั่นอยู่กูต้องรีบ
อ่ะมึงว่ามึงว่ามันโกงไหมมึงดูมึงดูงูเห่าหางกระดิ่งอ่ะมันจะกัดคนอยู่แล้วคนยังมองไม่เห็นอ่ะมึงว่าไงวะ
เอาเพนกวินมาสิเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย
อุ้ยได้เป็นช้าง
โอ้โห เพนกวินเฮียช้างสี่ตัว
โอ้โห
ช้าง
โอ้ช่วยด้วยเป็นช้าง
กูได้ กูได้กูกูได้ตัวยากจัดอ่ะมาดิกูใช้ฝีมือให้ดู โอ้ยช้างช้างมาทำไมตรงนี้ล่ะกูตายไปด้วยนะ
มีแว่นดำใส่ด้วยเท่จัด
มันเอาตูดตัวเองเป็นประตูไอ้ช้างตัวนั้นนะ
<laughs> กูตกใจหมดเลยมันตาถลนใส่โอเค
มีเขาเป็นไอ้นั่นเว้ยเขาเป็นปลาไหล
ปาตีนปาตีนมันไม่มีทางเห็นกูกูไปอยู่ที่อันตรายอันตรายกว่านี้ดีกว่าวะ
โอ้ยมันเริ่มไล่ยิงหินมันเริ่มไล่ยิงหินไล่ยิงหิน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 
โอ้ข้างข้างมันข้างจัดแต่กูอยู่ตรงนี้อ่ะมันไม่มีทางยิงคันนี้อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวกูแข็ง อุ้ยโอ้โห
มันยิงจรวดเล่นเลย กูกัดแม่งเลยอะ แต่เอ้ยทำไมวะมันถึงต้องยิงเช็คด้วยวะ
ไอ้เหี้ยช้างรอดไอ้วิกปลาไหลไม่รอดช้างรอดด้วย
จริงเหรอ ถ้ามึงจะรอดได้ไงเป็น
เหี้ยกูเป็นช้างอะ เอ้ามึงดูดิมึงดูดิกูเป็นช้างเลยกูรอดอยู่เนี่ยเหี้ย
โอ้ยช้างรอดแต่กูเป็นปลาไหลตัวนิดเดียวไม่รอดดูท่าแอบมันดีน่ารักจัดไอ้ตามันบอดปะวะมันเห็นปลาไหลกูแต่ไม่เห็นช้างตัวอย่างควาย โอ้โ
โอ้โ
เฮ้ยหนู
ห
ห
ใครสะกิดใครสะกิด
ใครโดนใครโดนอิงฟ้ายิงก็ขอให้รู้ไว้นะ
เอ้ยมันยิงยากเอาจริงด้วย เฮ้ยยิงยังไง
ตามันบอดหรือเปล่าวะ ยั่วยุรู้จักป้าน้องพี่ยั่วยุเนี่ยเห็นหรือเปล่า
โอ้ยเอ้ยยิงไงวะเนี่ย โอ้ย
ทุกครั้งที่ยั่วยุเราจะได้ตังค์ด้วยนะครับเนี่ยตัวกอริลลาเนี่ย จุกกุกกู จริงกูไม่โดนอะดิ ปีนเชือกไงโอ้โหกูได้เกือบกูได้เก้าร้อยสามอ่ะ บ้าไปแล้วอ่ะตานี้
โอ้โหแบบนี้ถ้าเป็นคนหานี่
โอ้โห
ไอ้หนูเป็นกบไอ้หนูเป็นเป็ด
เป็ดเป็ดน้องกุดปั๊มกุดปั๊ม อุ้ยเหลือมิกมิกเหลือมึงคนเดียวเหลือคนเดียวมิกศักดิ์ศรีของเหล่าสัตว์อยู่ที่มึง
อุ้ย เหลือตัวตัวแล้วเหลือเวลาตั้งเยอะ
มันเห็นแล้วมิก
เออตัวเล็กโดนยิงทีเดียวตายละ
จุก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 
เอ้ยไม่คนชนะแล้ว
โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อุ้ยเมแคทเมแคทเมแคทใครอะใครเป็นตัวยิงอะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกินไปเปล่ามันถึงมาเอากูละก่อนเลยเลย
กูไม่สนแล้วกูขึ้นชั้นสองแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เอ้ยใคร
ช่วยด้วยครับมันเล็งผมครับช่วยด้วยครับ เออเออไม่ต้องยิงคนอื่นเลยแม่งยิงแต่กูกูไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย ช่วยด้วยครับ
ไป
เออไปยิงแต่กู เจริญเจริญนะ ใครอยากให้ผมเล่นแมปไหนคอมเมนต์ไว้แล้วกันเราจะมาสาย Roblox เว้ยจริงๆแม่งก็ผมก็เล่น Roblox ทั้งวันอยู่แล้วแหละนะเออลองทำคลิปบ้าง map ดังๆ map ดังๆเราไว้ก่อนนะเราเน้น map ฮาฮาสนุกสนุกเถ้าชอบก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ